You're listening to Bangkok Bank SME เกาะติดกระแสค่าเงินและเศรษฐกิจรอบโลกใน The Treasury Talk ทุกวันจันทร์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Treasury Talk นะคะ ในเช้าวันจันทร์บรรยากาศสบายๆแบบนี้อยู่กับดิฉันในประพรทิพย์มณีหรือว่ารุ้งและคุณสกุลบุญดีสกุลโชคหรือว่าคุณอุ้ยค่ะ เราสองคนเป็นที่ปรึกษาทางการเงินจากธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังรายการวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปอัปเดตเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดการเงินที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ถ้าท่านไหนที่ติดตามตลาดอยู่เป็นระยะระยะนะคะ คงจะพอทราบว่ามี movement ในตลาดค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย อย่างตัวดอลลาร์บาทเนี่ยล่าสุดนะ คุณอุ้ยขึ้นไปแตะ สามสิบสามจุดสี่ห้า แล้วนะคะ แล้วอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลไทย หรือที่เราเรียกกันว่า bond yield เนาะ ก็ลดลงมาบางเทนเนอร์เนี่ยลดเป็น สิบ basis point เลยภายในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ปัจจัยที่ทำให้ตลาดเหวี่ยงได้ขนาดนี้นะ ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะคะ มีอีเวนท์ที่ลุงคิดว่าเป็นไฮไลท์อยู่ แล้วก็อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ส่วนในของปัจจัยภายในประเทศก่อนเลยเนี่ย มีเรื่องของการประชุมกนง.นะคะ หรือว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายทางการเงินที่กำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบายบ้านเราเนาะ ก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องของการปรับลดประมาณการทางเศรษฐกิจของบ้านเราด้วยนะคะ ส่วนในต่างประเทศเนี่ยก็มีตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐที่ออกมาดีกว่าคาด เดี๋ยวเรามาคุยกันในวันนี้นะคะ ว่ารายละเอียดเป็นยังไง ตลาด react ยังไงบ้าง แล้วมองไปข้างหน้าเนี่ยเราต้องติดตามอะไรต่อค่ะ คุณอุ้ยเรามาเริ่มจากในประเทศกันก่อนดีไหมคะ ในเรื่องการประชุมกนง.ว่าผลออกมาเป็นยังไง แล้วที่เขาบอกเซอร์ไพรส์เนาะ เซอร์ไพรส์มุมไหนบ้างคะ
ครับคุณลุงก็อยากชวนให้ดูนะครับในส่วนของดอกเบี้ยนโยบายของบ้านเรานะครับเราอยู่กับโควิดมาปีกว่าแล้วนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายที่ทางกนง.เนี่ยมีปรับดอกเบี้ยนะครับก็คือวันที่ยี่สิบพฤษภาคมปีสองห้าหกสามปีที่ผ่านมาโดยที่ครั้งนั้นเนี่ยทางกนง.เขามีมติสี่ต่อสาม
ค่ะ
สี่คนเนี่ยบอกให้ลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยนโยบายจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยลงไปอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลดไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยเนี่ยมีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบายมานะครับ
ค่ะ
นี้ผ่านมาปีกว่าเนี่ยทางสถานการณ์ทางโควิดเนี่ยก็ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่ตัวเศรษฐกิจก็มีการปรับประมาณการลดลงอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตัวดอกเบี้ยนโยบายที่อยู่ ศูนย์จุดห้า ตัวเนี้ยทางธปท.เขาก็ยังคงดอกเบี้ยเรื่อยมาโดยที่สาเหตุหลักนะครับคุณลุงเขาให้ว่าสองเหตุผลที่เขายังคงดอกเบี้ยเรื่องแรกนะครับก็คือว่าเขาบอกว่าตัวดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันอยู่ในระดับที่ต่ำมากๆแล้วแล้วเขาก็คิดว่าตัวเนี้ยถ้าเราจะช่วยต่อนะครับสิ่งที่สำคัญมากกว่าการลดดอกเบี้ยก็คือมาตรการทางการเงินที่จะออกมาน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับอันนี้เป็นสาเหตุที่หนึ่งสาเหตุที่สองนะครับเขาพูดถึง
ค่ะ อืม ค่ะ
policy space ครับคุณลุง policy space ก็คือการรักษาขีดความสามารถของนโยบายทางการเงิน คือพูดง่ายๆคือเขาบอกว่าเขาต้องการเหลือกระสุนไว้นิดนึง ปัจจุบันเนี่ย ศูนย์จุดห้า ก็ต่ำใช่ไหม ถ้าลดลงไปไปเหลือศูนย์เนี่ยมันก็อาจจะไม่เหลือกระสุนที่จะขยับเขยื้อนได้นะครับเขาก็เลยมองบอกว่าตัว
ค่ะ
ศูนย์จุดห้า เนี่ยค่อนข้างต่ำแล้ว แล้วอยากจะ reserve policy space เป็นกระสุนไว้เพื่อตอบสนองในยามที่เศรษฐกิจเนี่ยเออเข้าสู่สภาวะแย่จริงๆนะครับ ถึงจะเริ่มมีการลดดอกเบี้ยต่อนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกนง.เขาคงอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาปีกว่าๆนะครับ ในการประชุมกนง.ซึ่งมีการประชุมวันที่ สี่ สิงหาคม ก็คือวันพุธที่ผ่านมานี่ครับ เสียงในรอบนี้เนี่ยก็คงดอกเบี้ยเท่าเดิมนะครับ
ค่ะ
ใน หก เสียงบอกให้คงดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ทั้งหมด สี่ เสียง อีก สองเสียงนะครับ
ค่ะ
บอกให้ลดอัตราดอกเบี้ยลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
คุณลุงตัวเนี้เราเลยเรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาคงดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดใช่ไหมครับ มติค่อนข้างเอกฉันท์
ค่ะ
แต่พอมาคราวนี้นะครับ มติไม่เอกฉันท์ละ สี่ คนบอกให้คง อีก สอง เสียงบอกให้ลดนะครับ
ค่ะ
เราลองไปดูด้วยกันว่ากรรมการอีกสองท่านที่บอกให้ลดเนี่ยก็เห็นควรบอกว่าเศรษฐกิจก็ค่อนข้างต้องการแรงขับเคลื่อน แล้วก็เห็นควรที่จะลดดอกเบี้ยเพื่อเป็นมาตรการในการพยุงเศรษฐกิจ แล้วก็รองรับแนวโน้มเศรษฐกิจที่จะมีความเสี่ยงสูงในอีกระยะเวลาข้างหน้านะครับ
ค่ะ
อันนี้คือสองเสียงที่บอกให้ลดดอกเบี้ย
ค่ะ
อยากชวนคุณลุงให้ดูในเรื่องของการปรับลดประมาณการทางเศรษฐกิจ ในช่วงต้นของรายการนี้คุณลุงมีพูดไปบอกว่าเศรษฐกิจมีการปรับลดการเติบโตลงมาใช่ไหมครับ ผมอยากชวนให้ดูว่าการลดการเติบโตของเศรษฐกิจที่มีการลดมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราจำกันได้นะครับใน Treasury Podcast ของครั้งก่อนนะครับ เราพูดถึงในส่วนของการเติบโตทางเศรษฐกิจบ้านเราว่ามีการลดการเติบโตลงมาจาก สามเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณในช่วงเดือนมีนาคม
ค่ะ
พอมาถึงเดือนมิถุนายนก็มีการลดประมาณการลงมาเหลือ หนึ่งจุดแปด และล่าสุดนะครับในการประชุมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาจาก หนึ่งจุดแปด เนี่ยคุณลุงก็ลดลงมาอีกรอบนึง จนปัจจุบันเนี่ยเหลือว่าจะเติบโตในปี หกสี่ นะครับอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณลุง
ค่ะ ก็คือลดลงมาอีก
ใช่ครับ ลดลงมาต่อเนื่องเลยจาก สาม เป็น หนึ่งจุดแปด แล้วก็ตอนนี้เหลืออยู่ ศูนย์จุดเจ็ด ในปีนี้นะครับ
ค่ะ
อยากจะชวนให้ดูว่าจาก หนึ่งจุดแปด ลดลงไป ศูนย์จุดเจ็ด มีปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นแรงกดดัน ปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด ที่เขาใช้คำว่ายืดเยื้อแล้วก็รุนแรงมากกว่าที่ประมาณการไว้ ตรงนี้คุณลุงคิดเป็น
อืม
หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากหนึ่งจุดแปดใช่ไหมถูกลดลงไป
อืม
หนึ่งจุดหนึ่ง เพราะว่าเนื่องด้วยตัวโควิดตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจัยอื่นๆก็จะเป็นในส่วนของนโยบายการเปิดประเทศที่ช้า แล้วก็เครื่องชี้วัดกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆ ทีนี้เราลองมาดูปัจจัยบวกที่เป็นตัวชะลอเนี่ยก็คือมาตรการกระตุ้นของภาครัฐตัวนี้จะส่งผลเข้ามาอยู่ที่ประมาณบวก
ค่ะ
ศูนย์จุดสี่ แล้วก็การส่งออกที่จะดีกว่าคาดบวกไปอีก ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราตั้งต้นที่ หนึ่งจุดแปด ใช่ไหมครับ หนึ่งจุดแปด เราลบปัจจัยเสี่ยง แล้วเราบวกปัจจัยสนับสนุนออกมาเบ็ดเสร็จนะครับ ประมาณการล่าสุดเราก็เลยบอกว่าในปี หกสี่ เนี่ยน่าจะโตได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ประมาณล่าสุดของเศรษฐกิจไทยนะครับคุณลุง
ค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจเพิ่มอีกครับคุณลุงก็คือในปี หกห้า นอกจากจะลดปี หกสี่ ด้วยนะครับ ในปี หกห้า นะครับ ทางกนง.ก็มีการลดประมาณการเศรษฐกิจลงเหมือนกัน จากที่คาดว่าจะโต สามจุดเก้า ก็ลดลงมาเหลือว่าจะโต สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าโดยปกติเราลดปีหนึ่ง แล้วก็เราก็จะหวังว่าปีหน้าก็จะต้องมีเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับ เพราะว่าลดหนึ่งปีก็เพิ่มอีกหนึ่งปี แต่ตอนนี้เป็นการปรับลดทั้งสองปีนะครับ ทั้งปี หกสี่ แล้วก็ปี หกห้า ครับ
ค่ะ
ในส่วนของการลดการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยปัจจัยที่สำคัญที่เขาให้ว่าต้องติดตามอะไรก็คือเป็นติดตามสถานการณ์การระบาดในประเทศ แล้วก็การท่องเที่ยวนะครับ โดยที่ในสภาวะปกติในส่วน base case เนี่ยเขามีสมมติฐานบอกว่าการท่องเที่ยวนะครับ ก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถควบคุมสถานการณ์ให้มาปกติได้ในช่วงต้นไตรมาสที่สี่ของปีนี้อันนี้ปัจจัยที่หนึ่ง ปัจจัยที่สองก็คือลดการกักตัวของนักท่องเที่ยวต่างชาติลงนะคุณลุงเหลือศูนย์วันในช่วงไตรมาสสองของปีหน้าได้ ด้วยปัจจัยตรงนี้เขาคิดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในปีนี้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน แล้วก็ หกล้านคนในปีหน้า ตรงนี้นะครับเป็นส่วน
อืม
base case
ค่ะ แต่พูดถึง base case นี่จำนวนนักท่องเที่ยวก็ยังไม่ได้ถือว่าเยอะนะคุณอุ้ย ถ้ามองในแง่ที่ว่าประเทศไทยเราก็ drive ด้วยเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นหลักพอสมควรนะคะ
เป็นหลักครับคุณลุง เพราะว่าในส่วนของการท่องเที่ยวนะคุณลุงคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวก็ถือว่ามีส่วนสำคัญ แล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับการควบคุมโรคระบาด ว่าจะทำให้ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาเปิดได้หรือเปล่าครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็ต่อเนื่องจากที่คุณอุ้ยเล่าเมื่อสักครู่นะคะ ลุงก็เชื่อว่าในมุมมองของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย scenario นี้คงเป็น scenario ที่ตลาดคงไม่ได้คาดคิดกันไว้เท่าไหร่เนาะ เนื่องจากความเปราะบางทางเศรษฐกิจ แล้วก็ดูจาก forecast ที่คุณอุ้ยเล่าให้ฟังก็คงจะค่อนข้างชัดเจนในระดับหนึ่งนะคะ แต่ในมุมของ policy space ถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างอินโดอินเดียที่ดอกเบี้ยเขาอยู่ระดับประมาณ สามจุดห้าถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าบ้านเราเนี่ยเหลือ policy space ตรงนี้น้อยกว่าเพราะฉะนั้นการที่กนง.เสียงแตกในรอบนี้ลุงคิดว่าก็เป็นเซอร์ไพรส์ในตลาดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำให้ตัว เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ bond yield อะไรต่างๆของบ้านเราเนี่ยมีเหวี่ยงๆเหมือนกันเนาะระหว่างสัปดาห์ ตอนนี้ movement ของตลาดเป็นยังไงบ้างคะคุณอุ้ย
ใช่ครับคุณลุงผลกระทบที่ตามมาทันทีเลยก็คือตัวพันธบัตรรัฐบาลที่ผลตอบแทนเนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราลองไปดูตัวผลตอบแทนการลงทุนพันธบัตรสามปีนะครับคุณลุงในช่วงก่อนการประชุมกนง.ในช่วงเย็นวันศุกร์เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอมาช่วงสิ้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตัวผลตอบแทนเนี่ยลดลงมาเหลืออยู่ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ หก basis point
สิ่งตรงนี้ บอกอะไรเราใช่ครับ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้บอกอะไรเราแปลว่าปัจจุบันนะคุณลุงดอกเบี้ยนโยบายอยู่ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ ตัวผลตอบแทนพันธบัตรสามปีอยู่ ศูนย์จุ จุดห้าหนึ่ง แปลว่าตลาดเขามองไปถึงว่าในอีก สาม ปีข้างหน้านี้โอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยแทบจะไม่มีเลย แถมยังมีโอกาสที่จะลงด้วยนะครับแล้วก็ชวนให้ดูเพิ่มอีกนิดนึง
อืมค่ะ
ถ้าเราไปดูผลตอบแทนพันธบัตรที่ยาวขึ้นนะคุณลุง ห้า ปีนะครับ ก็ปรับตัวลดลงจาก ศูนย์จุดแปด ลงมาเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ตัว สิบ ปีก็ปรับตัวลดลงจาก หนึ่งจุดห้าหก ไปเป็น หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะเรียกว่าก็ลงมาในแทบจะทุกๆเทนเนอร์เลยใช่ไหมคะคุณอุ้ยในส่วนของ
ใช่ครับ
อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล
ใช่ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็นปัจจัยกดดันด้วยที่ทำให้ค่าเงินบาทปรับตัวอ่อนค่าลงคุณลุง จากต้นสัปดาห์ที่อยู่ประมาณ สามสิบสาม ถ้วนๆ ก็ปรับตัวอ่อนค่าลงไปค่อนข้างเร็วนะครับ ปัจจุบันก็ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามจุดสี่ห้า สาเหตุหลักก็คือพอผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลปรับตัวลดลงมาคุณลุงรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น นักลงทุนต่างชาติเขาก็อยากจะไปถือสกุลเงินที่ได้ผลตอบแทนสูงกว่า ตรงนี้ก็เป็นสาเหตุสำคัญว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่ปรับตัวลดลง ก็ส่งผลกระทบทำให้ค่าเงินบาทนี่ปรับตัวอ่อนค่าลงด้วยครับ ถือว่าปรับตัวอ่อนค่าลงมากที่สุดในภูมิภาคเลยครับคุณลุง ถ้าเราไปดูตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เราลองดูว่าเพื่อนบ้านของเราตั้งแต่เกาหลี ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ ต่างๆเนี่ยจะไม่ปรับตัวอ่อนค่าลงเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ของเราจะปรับตัวอ่อนค่าลงอยู่ประมาณ สิบจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรานับตั้งแต่ต้นปี ก็ถือว่าเป็น worst performer ในตลาดเอเชียด้วยครับ
ค่ะเรียกว่าตอนนี้เรามองในสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันไปแล้วใช่ไหมคะแต่ลุงว่าต้องมีคุณผู้ฟังหลายๆท่านที่อยากทราบว่าเอ๊ะถ้าเรามองไปข้างหน้าเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรที่เราต้องติดตามหรือว่ามีปัจจัยอะไรที่อาจจะส่งผลกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายของบ้านเราได้อีกนะคะตรงนี้คุณอุ้ยมองว่ามีปัจจัยอะไรที่ต้องติดตามบ้างคะ
ครับคุณลุงอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับหลักๆเนี่ยเขาก็ดูในส่วนของอัตราเงินเฟ้อว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยยังอยู่ในกรอบเป้าหมายหรือเปล่านะครับทีนี้ถามว่ากรอบเป้าหมายในแง่ของประเทศไทยก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่า inflation targeting หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ อยากชวนให้ดูว่าตัวเลขเงินเฟ้อในช่วงปีนี้คาดว่านะครับเงินเฟ้อทั่วไปน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อยแล้วก็เงินเฟ้อพื้นฐานอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าอะไรครับตัวแรงกดดันเงินเฟ้อต่ำมากๆเรียกได้ว่าแทบไม่มีเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้นถัดไปเราก็ไปดูว่าเอ๊ะแล้วเศรษฐกิจเป็นยังไงการจ้างงานเป็นยังไง
ค่ะ
ในการประชุมรอบที่ผ่านมานะครับทางกนง.ก็มีการเปิดเผยตัวเลขที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมคิดว่าน่าจะเอามาเล่าให้ฟังก็คือในส่วนของประชากรนะครับเขาไปดูในจังหวัดต่างๆที่เป็นสีแดงเข้มมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า จังหวัดใช่ไหมคุณดุงในสีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับมีประชากรทั้งประเทศเนี่ยคิดเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในกลุ่ม ยี่สิบเก้า จังหวัดนี้นะครับคิดเป็นสัดส่วน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
อื ค่ะก็คือเรียกว่าสามในสี่นะคุณอุ้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นแปลว่า ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแปลว่าการจำกัดการเคลื่อนย้ายนะครับแล้วก็การล็อกดาวน์ต่างๆก็ส่งผลกระทบกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะเพราะว่าอย่างที่คุณลุงว่าเกินสามในสี่แล้วก็ชัดเจนนะครับในฝั่งขวามือถ้าเราไปดูในส่วนของมาตรการต่างๆกิจกรรมทางเศรษฐกิจตั้งแต่มีการระบาดจะสังเกตได้ว่ากิจกรรมนั้นลดลงชัดเจนนะครับการระบาดในรอบแรกเดือนเมษายนเทียบกับเดือนมิถุนายนแล้วก็เทียบในเดือนกรกฎาคมเราจะเห็นว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจลดลงค่อนข้างเยอะแล้วก็ใกล้เคียงกับในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วครับ
อืมค่ะแล้วในภาคของการจ้างงานเป็นยังไงบ้างคะเข้าใจว่าเป็นอีกหนึ่งใน sector ที่ปกติแล้วธนาคารกลางหลายๆประเทศก็จะพิจารณาร่วมด้วยใช่ไหมคะคุณอุ้ย
ใช่ครับคุณลุงในส่วนของการจ้างงานนะครับอยากจะชวนให้ไปดูในแง่ของคนว่างงานคุณลุงตั้งแต่เกิดโควิดนะครับเราจะเห็นว่ามีคนว่างงานระยะยาวเพิ่มขึ้น แต่มีอีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจเขาเรียกว่าผู้เสมือนคนว่างงานคุณลุงเคยได้ยินไหมครับ
ค่ะอ่ามันต้องมี
เสมือนว่างงาน
definition พิเศษแน่ๆใช่ไหมคะ
ใช่คุณลุงเสมือนคนว่างงานแปลว่าในหนึ่งวันทำงานน้อยกว่าสี่ชั่วโมง
อืมค่ะ
แปลว่าในบางทีเนี่ยบริษัทต่างๆพอเจอวิกฤตใช่ไหมเขาก็อาจจะยังไม่ได้อยากจะลดคนทันทีนะครับเพราะอาจจะเก็บไว้แต่เขาใช้วิธีว่าลดชั่วโมงการทำงานลงนะครับเพราะเนี่ยกลุ่มต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็เรียกว่าผู้เสมือนคนว่างงานก็น่าสนใจมากนะครับว่าตัวเลขผู้เสมือนคนว่างงานเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะในช่วงเดือนเมษายนล็อกดาวน์ปีที่แล้วแล้วก็ปรับตัวลดลงมาแล้วในรอบนี้นะครับเราก็เริ่มเห็นว่าผู้เสมือนคนว่างงานปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกแล้วครับคุณลุงเพราะฉะนั้นตัวนี้แสดงว่าตลาดแรงงานค่อนข้างเปราะบางมากครับ
ค่ะก็เรียกว่าในช่วงตอนปลายปีที่แล้วเนาะสถานการณ์อาจจะเริ่มคลี่คลายตัวเลขตัวนี้ก็ดูดีขึ้นมาหน่อยแต่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะคะที่เราอาจจะต้องจับตามองเพิ่มเติมว่าจะส่งผลกระทบกับทางเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนด้วยเมื่อตะกี้นี้เนี่ยคุณอุ้ยพูดถึงเรื่องของการจ้างงานอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีตัวเลขการจ้างงานแต่เป็นของสหรัฐเนาะออกมาแล้วก็ค่อนข้างคอนทราสต์กับบรรยากาศบ้านเราพอสมควรอันนี้ออกมาดีกว่าคาดใช่ไหมคะคุณอุ้ย
โอ้สหรัฐเป็นตรงกันข้ามกับประเทศเราเลยครับตัวสหรัฐนะครับประกาศการจ้างงานเขาเรียกว่าการจ้างงานนอกภาคเกษตรคุณลุงเพราะว่าภาคเกษตรปกติจะผันผวนใช่ไหมครับทุกวันศุกร์ต้นเดือนก็จะมีการประกาศว่าแล้วนอกภาคเกษตรล่ะมีการจ้างงานกี่ตำแหน่งนะครับปรากฏว่าในช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมา มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นมาประมาณ เก้าแสนสี่หมื่น ตำแหน่งครับสูงกว่าการคาดการณ์เขาคาดการณ์อยู่ แปดแสน กว่าตำแหน่งแปลว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังคงไปได้เยอะแล้วก็มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับคุณลุง
อืม ค่ะ
อยากชวนให้ดูเพิ่มว่าตั้งแต่เกิดวิกฤตนะคุณลุงตัวการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับของสหรัฐโดยปกติตัวเลขเขาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านพอเกิดวิกฤตโควิดขึ้นปีที่แล้วตัวเลขนี้ก็ลดลงมาเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านถามว่าปัจจุบันเราไปไกลขนาดไหนเราค่อยๆทุกแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยทางสหรัฐก็มีการ จ้างงานเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ปัจจุบันล่าสุดก็ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าๆ จะใกล้ๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าเริ่มเริ่มจะค่อนข้างกลับไปใกล้เคียงกับก่อนเกิดวิกฤตโควิดแล้วครับ มาดูตัวเลขการว่างงานนะครับ ตัวเลขการว่างงานก็ปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ต่ำกว่านักวิเคราะห์ที่เขาคาดการไว้ว่าอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นะครับ ปัจจัยตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยที่ positive มากๆ แล้วก็ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นคุณลุงปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ขึ้นไป all time high นะครับคุณลุง ขึ้นไปอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสามสิบ จุด ก็เรียกได้ว่า all time high ในรอบประวัติศาสตร์นะครับ
ค่ะ แล้วก็ all time high อย่างต่อเนื่องด้วยเนาะ break record มาเรื่อยๆเลยนะคะคุณอุ้ย
ใช่ครับ ตั้งแต่ต้นปีก็เพิ่มขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือได้ว่าเป็นดัชนีที่ปรับตัวดีขึ้นมากที่สุดดัชนีหนึ่งเลยในโลกใช่ครับ
เยอะเลย ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะเป็น movement ในตลาดที่น่าสนใจนะคะ คุณอุ้ย เชื่อว่าหลายๆท่านที่ฟังรายการของเราอยู่เนี่ยอาจจะมีคำถามว่าในช่วงถัดไปเนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไงในความผันผวนของตลาดแบบนี้ ในฐานะของผู้ประกอบการนำเข้าส่งออก หรือว่าจะเป็นในฐานะของนักลงทุนเองก็ตามในส่วนของผู้ประกอบการก่อนละกันนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยลุงมองว่าสำหรับผู้ส่งออกนะ บาทที่อ่อนค่าขึ้นมาที่ระดับ สามสิบสามจุดสี่ห้า ตรงนี้เนี่ยถือเป็นช่วงเวลาทองของผู้ส่งออกเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเลเวลที่เราก็รอคอยกันมานาน สาม ปีนะ กว่าจะเห็นเลข สามสิบสามจุดสี่ห้า ตรงนี้ แต่สำหรับผู้นำเข้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเมื่อเทียบกับต้นปีอะค่ะ ตัวดอลลาร์บาทก็เคยไปแตะอยู่แค่ ยี่สิบเก้าจุดเก้า กว่าเท่านั้นเองก็ต้องยอมรับว่าตอนต้นปีเนี่ย rate ก็อาจจะ favor ผู้นำเข้ามากกว่าตอนนี้นะคะ แต่ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เน้นย้ำอย่างหนึ่งค่ะว่าในการทำธุรกิจนำเข้าส่งออก สิ่งที่สำคัญก็คือการป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนนั่นเอง ในตลาดเรานะคะก็มีเครื่องมือที่หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ Forward หรือว่า เอฟ เอ็กซ์ Option ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการบริหารความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ซึ่งเราก็คงจะได้มีโอกาสมาอัปเดตกันเพิ่มเติมใน topic นี้ในคลิปถัดๆไปค่ะสำหรับในส่วนของนักลงทุนเองนะคะ ความผันผวนในตลาดเราก็คงจะต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างที่เขาบอกว่า no pain no gain no risk no return ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการกระจายความเสี่ยงนั่นเอง อย่างที่เราเคยเล่าไปในคลิปก่อนๆนะคะ ในหัวข้อเรื่องการกระจายความเสี่ยงเติมผลตอบแทนค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องดีๆที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ เราก็จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาอัปเดตอีกนะคะ โดยทุกๆท่านสามารถติดตามเราสองคนได้ใหม่ ผ่านช่องทางหลักก็คือ Facebook กับ YouTube ของ Bangkok Bank SME โดยสามารถ search คำว่า The Treasury Talk ได้เลยค่ะ หรือจะผ่านทาง SoundCloud Podbean หรือ Spotify ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ